ทุกคนวันนี้ตั้งใจมาหาปลาไหลนะ แต่มาเจอนี่ผักเป็ด ก็เลยเก็บไปทำกับข้าวซะหน่อยนะ ก็ปลาไหลเอาไว้ก่อน <laughs> เจอผักแล้ว ยังไงได้กินแน่ ปลาไหลจะได้กินหรือไม่ได้กินไม่รู้นะ ก็มาสองคนกับพ่อ ก็พ่อก็ใส่ปลาไหลไป ก็จะเป็นป่าบัวริมคลองแถวแถวบ้านนะ ผมก็เก็บผักเป็ดไปนะครับ ส่วนพ่อก็ดักปลาไหล พอเอาที่ใส่มาแค่ไม่กี่อันเองแค่สี่ห้าอันนะ ก็แป๊บเดียวก็ใส่เสร็จแล้ว แล้วที่เหลือเวลาว่างๆก็เก็บผักไป บัวแก่ๆก็มีนะ ที่กำลังกินเลย ก็เดี๋ยวจะเก็บไปด้วยนะทุกคน เพราะว่ามันเป็นของในคลอง ไม่มีใครหวงนะ นี่เป็นไงกำลังกินกำลังหวานเลยแบบนี้ ผักเป็ดที่เก็บมาก็จะประมาณนี้นะ ได้ประมาณครึ่งถุง ผักเป็ดผมก็จะไปชุบแป้งทอดนะครับ มันจะกรอบหอมอร่อยมากเลยนะทุกคน และนี่ก็เป็นบัวที่เก็บมาได้ของติดไม้ติดมือกลับบ้าน ช่วงนี้น้ำในคลองมันก็แห้งหมดแล้วนะทุกคน มันก็จะมีแค่นิดๆหน่อยๆแบบแฉะๆนะครับ ก็มาหารูปลาไหลดักกัน ส่วนป่าบัวมันก็มีอยู่ในคลองอยู่แล้วนะ ก็เห็นอันไหนพอกินได้ก็เก็บๆไปนะครับ เก็บไปกิน แล้วก็เจอผักเจออะไรก็เก็บได้สบาย ก็เรียบร้อยเสร็จสิ้นภารกิจ ก็เดินกลับได้บัวกับผักเป็ดนะครับ ส่วนปลาไหลเดี๋ยวรอมาดูอีกทีตอนค่ำๆหรือตอนเย็นๆก่อนมืดนะครับ ว่าจะได้ตัวหรือเปล่านะทุกคน ก็เดี๋ยวกลับไปตั้งหลักที่บ้านก่อน ส่วนบ้านจากคลองก็อยู่ไม่ไกลกันนะทุกคน อยู่ใกล้ๆแค่เดินมา ก็เดี๋ยวรอลุ้นกันอีกทีว่าจะได้ตัวหรือเปล่าสำหรับตอนเย็นก็ไปดูมาแล้วนะทุกคน ปรากฏว่าไม่ได้นะ เนื่องจากมันขาดตัวหนึ่งหลุดไปตัวหนึ่ง และนี่ก็คือผลงานในรอบเช้า ตัวนี้ตัวโคตรใหญ่นะทุกคน ใหญ่จนแบบ อือหือกำแบบเต็มไม้เต็มมืออะเรามาดูน้ำหนักกันดีกว่าว่าสองตัวนี้จะได้เท่าไหร่ เฉพาะตัวนี้ตัวเดียวนะทุกคน เกือบโล กดไปเจ็ดขีดนะทุกคน อื้อหือโคตรใหญ่ ใหญ่จริง แล้วเดี๋ยวเอาตัวนี้อีกตัวหนึ่งมาชั่ง ตัวนี้กำลังกินเลยนะทุกคน ไม่ใหญ่ไม่เล็ก ผมชอบไซส์ประมาณเนี้ยกำลังอร่อย ตัวนี้แรงยังดีอยู่นะ ไม่ยอมขึ้นตาชั่งนะทุกคน ก็สรุปแล้วสองตัวก็ประมาณกิโลหนึ่งนะครับผม